สวัสดีเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ชาวราศีกุมทุกท่าน ชาวราศีกุมเป็นราศีที่ สิบเอ็ด ของปีโหราศาสตร์ และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของชาวราศีกุมก็คือคนโทน้ำ ชาวราศีกุมถือได้ว่าเป็นคนที่ฉลาดมีความก้าวหน้าและรักอิสรภาพด้วยความที่ดาวมฤตยูเป็นดาวประจำราศี ดังนั้นท่านที่เกิดในราศีนี้จึงมีความคิดที่เป็นอิสระและออกจะแหวกแนวสักหน่อย พวกเขาต่อสู้เพื่อสิทธิของคนอื่น ชาวราศีกุมเป็นคนขี้อายและเป็นคนค่อนข้างเงียบโดยกำเนิด แต่ในทางกลับกันก็เป็นคนประหลาดและกระตือรือร้นอย่างไรก็ตามทั้งสองกรณีนี้ชาวราศีกุมก็ยังเป็นนักคิดที่มีความลุ่มลึกและมีสติปัญญาสูง อีกทั้งยังชอบช่วยเหลือคนอื่น ชาวราศีกุมยังสามารถมองสิ่งต่างๆได้อย่างทะลุปุโป่ง ซึ่งส่วนนี้เองที่ทำให้ชาวราศีกุมสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้อย่างง่ายดายนั่นเองนะครับ สวัสดีที่รักทุกท่านนะครับ สวัสดีกัลยาณมิตรทั้งหลาย วันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นวันดีนะครับ เป็นวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนที่อาจารย์ได้อัดคลิป ถือว่าเป็นวันที่ดาวพระศุกร์เสวยราชาโชคนะครับ ส่งผลให้ กว่า แปด ราศี เก้า ราศีนะครับ ได้รับอิทธิพลในด้านบวก คือจะมีสิ่งดีๆเข้ามานั่นเองนะครับ ดังนั้นแล้วอาจารย์ก็มาตั้งจิต ทำคลิป เกี่ยวกับ เดือนกรกฎาคมนะครับ ว่าสิ่งดีๆอะไรบ้างที่ทุกท่านจะได้รับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรัก และเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ก็ไม่ได้ทำขึ้นมาเจาะจงเฉพาะท่านใดท่านหนึ่งนะครับ ทำขึ้นมาแบบโดยรวม ดังนั้นแล้วอาจจะมีตรงกับท่านบ้าง หรือไม่ตรงกับท่านบ้างนะครับ ยังไงขอให้ ทุกท่านนะครับที่ได้รับชมรับฟังรับแต่สิ่งดีๆรับแต่พลังงานบวกไปนะครับ และการจับไพ่ทำนายในครั้งนี้เป็นการทำนายแบบ เพื่อตั้งจิตเพื่อดึงว่าใครนะครับที่ได้เปิดคลิปเข้ามาเพื่อรับชมรับฟังก็ถือว่าเป็นดวงของท่านเลยนะครับ เอาละครับ พลังงานแรกที่อาจารย์จับได้นะครับว่าสิ่งดีๆอะไรที่ท่านจะได้รับในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ เหมือนจะเป็นพลังงานเกี่ยวกับความรักนะครับ หมายความว่า ท่านที่ เคยห่างเหินกันไปไม่ว่าจะเป็นคนรักเก่านะครับ อาจมีโอกาสได้หวนกลับมาพบเจอได้หวนกลับมาสร้างสัมพันธ์ใหม่อีกครั้งนะครับ เหมือนการกลับมาครั้งนี้ของเขาจะกลับมาพร้อมกับความเติบโตไปอีกระดับหนึ่งนะครับ ทำให้ทุกท่านนั้น คุยกันแล้วรู้สึกว่ามีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนะครับ ทีนี้ก็อยู่ที่ท่านแล้วว่าอยากจะรีเทิร์นกลับมาหรือไม่นะครับ ก็ต้องถามหัวใจตัวเองดูให้ดีๆนะครับ และการเปลี่ยนแปลงในเรื่องที่สอง สิ่งดีๆในเรื่องที่สองที่ท่านจะพบเจอนะครับ ก็คือเกี่ยวกับการงาน การใช้ชีวิต การดำรงชีวิตของท่านนะครับ มันจะมีความ ราบรื่นขึ้น หรือมันจะมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับ ความจริงแล้วมันเริ่มดีมาตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วนะ แต่เพียงแต่ว่า ตัวท่านนั้น ยังมีอารมณ์ที่ร้อนรุ่มอยู่ ยังยึดติดกับสิ่งที่เคยล้มเหลว สิ่งที่เคยสูญเสียไป จนมองไม่เห็นสิ่งที่ดีๆ ที่มันเริ่มเกิด ที่มันเริ่มมีเข้ามาในชีวิตของท่านนะครับ ดังนั้นแล้ว ตอนนี้นะครับ คือลองตั้งจิต พยายามดึงจิตดึงใจตัวเองกลับมานะครับ ให้คิดซะว่าอดีตที่ผ่านมาอะไรที่จบไปแล้ว ที่เสียไปแล้ว ที่พลาดไปแล้ว ก็ปล่อยให้มันจบๆไปกับอดีตนะครับ อย่าเอามาเก็บมาเก็บมาคิด เพื่อให้ชีวิตตัวเองนั้นต้องจมปลักอีกเลย เพราะว่าท่านนั้นไม่สามารถที่จะไปต่อได้ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าคิดถึงแต่เรื่องเก่าๆว่าทำไม คนนั้นถึงโกงเรา ทำไมคนนี้ถึง เราถึงทำดีกับเขามากแค่ไหน เขาถึงไม่เคยที่จะเห็นคุณค่าในตัวเราเลย ทำไมเจ้านายไม่เคยรักเลย หรืออะไรยังไง นี่ก็คือการเขาเรียกว่าต่อว่าตัวเองนะครับ ทำให้แบบชีวิตตัวเองต้องถอยหลัง เป็นการบั่นทอนจิตใจตัวเองลง ดังนั้นแล้วตัวท่านเองนะครับ ควรที่จะให้กำลังใจตัวเองก่อน อันดับแรกเลยนะครับ ตอนนี้คือต้องดึงสติกลับมาก่อน แล้วท่านจะมองเห็นว่าโอเคสิ่งดีๆเนี่ยมันเริ่มเกิด มันเริ่มมีเข้ามาหาท่านแล้วนะ และท้ายที่สุดนะครับ เมื่อท่านค้นพบว่าโอเคชีวิตมันเริ่มเปลี่ยนแปลงจริงๆ มันเริ่มมีสิ่งดีๆเข้ามาแล้วจริงๆ นั่นแหละท่านจะเริ่มมีความสุข ท่านจะเริ่มยิ้มออก สรุปคือเรื่องการเปลี่ยนแปลงของการทำงานก็คือมันเริ่มเปลี่ยนดีขึ้นละ แต่มันจะไม่ดีแบบก้าวกระโดดนะครับ มันก็จะค่อยๆดีขึ้นไปเป็น step ทีละ step ทีละ step นะครับ แต่การันตีได้ว่า ดีแน่นอนครับ และที่สำคัญนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็ตามที่ท่านกราบไหว้อยู่ตอนนี้ พวกท่านนั้นกำลังหนุนนำกำลังส่งเสริมท่านอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระองค์ใดนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนั้นบูชากราบไหว้ต่อไปนะครับ หมั่นอุทิศบุญกุศลให้กับ พวกท่านนะครับ เพื่อที่พวกท่านจะได้มีบุญบารมีที่แบบสูงๆขึ้น แล้วมีพละกำลังมาช่วยเราในด้านต่างๆได้ และเรื่องเด่นอีกเรื่องหนึ่งอันนี้ก็คือสำหรับคนโสดนะครับสำหรับคนโสดย้ำว่า นับ จากนี้ไปนับจากที่ท่านได้รับฟังคลิปนี้ไปนะครับ ท่านมีโอกาสที่จะได้พบรักพบคนที่ถูกใจนะ อาจจะมาในช่องทางของการออนไลน์ ของการติดต่อคุยกันออนไลน์ คุยกันเล่นๆ จนกลายมาเป็นเพื่อนกลายมาเป็นเพื่อน ได้ทำความรู้จักกัน เป็นเขาเรียกว่าทำความรู้จักกันในระยะยาว จนสานสัมพันธ์มาเป็นคนรักกันได้นะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูในเรื่องของโชคลาภกันบ้างนะ โชคลาภท่านก็มีแล้วตามที่อาจารย์ได้บอกนะ จะเป็นโชคใน ในด้านของการทำงานซะมากกว่านะครับ หรืออาจจะมีแค่บางท่านนะครับ เฉพาะบางท่านนะ ย้ำไม่ใช่ทุกท่าน อาจจะ มีโชคใหญ่ในเรื่องของการเสี่ยงนะครับ แต่ว่าก็อย่างงมงายจนแบบทุ่มจนสุดเนื้อสุดตัวนะ เพราะว่าดวงของคนเรานั้นน่ะ บุญของคนเรานั้นน่ะมีไม่เท่ากันนะครับ ถึงแม้ว่าจะเกิดราศีเดียวกันนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะแบบร่ำรวยเหมือนกันได้ ดังนั้นแล้วเพื่อความชัวร์นะครับ ให้บริหารจัดการชีวิตตัวเองให้ดีจะเป็นการดีที่สุด บริหารจัดการในเรื่องของการเงินรายรับรายจ่ายให้ดีนะครับ แล้วพยายามประคับประคองไม่ให้ตัวเองต้องเดือดร้อน เพราะว่าสิ่งดีๆมันกำลังเริ่มเข้ามา ท่านต้องใช้เวลาในการรับในการเปิดรับสิ่งดีๆนะครับ ทีนี้เรามาดูข้อสรุปกันนะครับ ข้อสรุปก็คือว่าสิ่งดีๆ สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับท่านในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ ก็คือท่านมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะครับสำหรับคนโสดก็มีโอกาสที่จะได้พบรัก ส่วนสำหรับคนที่ ห่างเหินกันไปนานยังรักกันอยู่ก็มีโอกาสที่จะหวนกลับมาพูดคุยกันอีกครั้งนะครับ และทีนี้เนี่ยประเด็นสำคัญคือในเรื่องของการงานในเรื่องของการเงินนะครับ ให้ทุกท่านนะครับ ต้องหยุดคิดลบได้แล้วตอนนี้หยุดคือต้องหยุดเลยถ้าอยากรับพลังงานบวกนะครับ ถ้าอยากได้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเร็วที่สุดนะครับ ใครทำได้เร็วที่สุด ก็จะมีโอกาสได้เปิดประตูรับสิ่งดีๆนั้นเร็วที่สุดนะครับ การทำนี้ก็คือการหยุดคิดลบ หยุดคิดเรื่องที่มันทำร้ายจิตใจของตัวเองในอดีต ไม่ว่าจะเคยผิดพลาดอะไรมา ไม่ว่าจะเคยแบบไปค้ำประกันให้เพื่อนนะครับ เอาตังค์ให้เพื่อนยืมแล้วไม่คืน โดนโกง หรืออะไรสารพัดอย่างนะครับ มันผ่านมา อย่าไปคิดโทษตัวเอง อย่าไปคิดน้อยเนื้อต่ำใจนะครับ ให้อยู่กับปัจจุบัน แล้วพยายามคิดบวกว่าต่อไปนี้สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาหาเราแล้วนะครับ ขอให้พยายามยิ้มเข้าไว้นะครับ สุดท้ายนี้อาจารย์ก็ขออวยพรให้ทุกๆท่านนะครับ ที่ได้เปิดรับฟังคลิปนี้นะครับ ขอให้ชีวิตมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ห่างไกลจากโควิดนะครับ ทั้งท่านทั้งครอบครัวและคนรอบข้างนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้อาจารย์ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ